สัลเลขสูตร พระสูตรว่าด้วยการขัดเกลากิเลส ความง่วงที่ไม่ใช่กิเลส ความง่วงที่เกิดจากความเหนื่อยล้าของร่างกายอาจเกิดขึ้นได้ แม้กับพระอรหันต์ผู้ปราศจากกิเลสแล้ว ครั้งหนึ่ง สัจจกนิครน ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระองค์บรรทมหลับในเวลากลางวันบ้างหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า พระองค์บรรทมหลับตอนกลางวันในช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน สัจจกนิครนจึงทูลว่าสมณพราหมณ์บางคนติเตียนว่าการนอนหลับกลางวันเป็นความหลงประเภทหนึ่ง สัมโมหะ แม้สัจจกะจะอ้างถึงสมณพราหมณ์บางคน แต่ที่จริงตัวเขาเองต้องการจะท้วงติงว่าพระผู้มีพระภาคยังมีโมหะอยู่ พระบรมศาสดาจึงทรงอธิบายว่าการนอนหลับไม่อาจตัดสินได้ว่ามีโมหะหรือไม่มีโมหะ ผู้ที่ยังไม่สิ้นอาสวะกิเลสคือผู้ที่มีโมหะ ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปราศจากกิเลสแล้วย่อมไม่มีโมหะ ดังนั้น แม้พระพุทธองค์บรรทมหลับก็เป็นเพียงเพราะความเมื่อยล้าทางกาย ไม่ใช่ถีนมิทธะหรือนิวรณ์ คัมภีร์วิมุตติมรรคจำแนกสาเหตุของความง่วงออกเป็น3ประเภท คือ สภาวะธรรมทางจิต จิตตชมิทธะ อากาศร้อน อุตุชมิทธะ และอาหารมากเกินไป อาหารชมิทธะ และกล่าวว่าเฉพาะความง่วงที่เกิดจากสภาวะธรรมทางจิตเท่านั้น ที่จัดเป็นนิวรณ์หรือกิเลส ความง่วงประเภทอื่นไม่ใช่กิเลส เพราะแม้แต่พระอรหันต์ก็ยังมีความง่วงเช่นนี้เกิดขึ้นได้ แต่คัมภีร์วิสุทธิมรรคและอัฏฐสารินีได้กล่าวโต้แย้งความเห็นนี้ ความเมื่อยล้าทางกายเพราะอากาศและอาหารนี้ก็มีกล่าวไว้ในมิลินทปัญหาและเปตโกปเทศ สรุปคือมีคัมภีร์บาลีจากชมพูทวีป3ฉบับสนับสนุนประเด็นความง่วงทางกาย แต่มีคัมภีร์อรรถกถาจากลังกาทวีป2ฉบับคัดค้านความเห็นนี้ ดังนั้นเราจึงสันนิษฐานได้ว่าความง่วงทางกายเป็นเรื่องที่ยอมรับกันในหมู่ภิกษุในชมพูทวีป ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะแม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงบรรทมหลับกลางวันในช่วงที่อากาศร้อนมาก คำว่าถีนมิทธะมุ่งถึงความเกียจขี้เกียจความง่วง หรือความเสื่องซึมที่ขัดขวางกุศลกรรมและการปฏิบัติธรรม ความขี้เกียจซึ่งขัดขวางการฟังธรรมหรือการเจริญพุทธานุสติ เป็นถีนมิทธะที่ควรขจัดไปด้วยการพิจารณาอย่างแยบคาย โดยเฉพาะความขี้เกียจ ความเพียรที่ย่อหย่อน หรือความง่วงที่เกิดขึ้นระหว่างที่ผู้ปฏิบัติตามสังเกตอารมณ์กรรมฐาน เป็นถีนมิทธะที่ผู้ปฏิบัติต้องกำหนดรู้และขจัดไปเสีย ตามข้อความในพระสูตรนี้ว่า แม้ผู้อื่นจะถูกความหดหู่เสื่องซึมครอบงำ แต่เราจะไม่ถูกความหดหู่เสื่องซึมครอบงำในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสดังนี้ หากผู้ปฏิบัติมุ่งมั่นปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคที่ตรัสไว้ในสัลเลขสูตรแล้ว เขาควรพยายามละถีนมิทธะให้ได้ด้วยการเฝ้ากำหนดรู้อย่างระมัดระวัง และเอาจิตจดจ่อสังเกตขณะที่จิตกระทบกับอารมณ์ที่กำหนดรู้ เมื่อตามสังเกตอยู่เช่นนี้ ไม่นานนักก็จะเกิดสมาธิขึ้นได้ สมาธิในที่นี้มุ่งถึงสมาธิในวิปัสสนา เมื่อจดจ่อสังเกตอารมณ์กรรมฐาน จิตจะแนบแน่นอยู่กับอารมณ์นั้นได้ ปราศจากความเสื่องซึมหรือนิวรณ์ใดๆ จิตที่กำหนดรู้จะบริสุทธิ์ คือเกิดจิตตวิสุทธิ์ขึ้น เช่นเดียวกับการมองไปในความมืดตอนกลางคืน เราย่อมไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดได้ชัดเจน แต่เมื่อเราเปิดไฟฉาย ทุกสิ่งที่แสงไฟส่องไปถึง ก็ปรากฏชัดขึ้นมา สมาธิเปรียบได้กับแสงไฟที่ช่วยให้อารมณ์กรรมฐานต่างๆ ที่จิตเรากำลังสังเกตอยู่ปรากฏชัดขึ้นมา ระหว่างที่ผู้ปฏิบัติตามสังเกตสภาวะพองและยุบของท้อง เขาจะสามารถรับรู้ถึงสภาวะพองขึ้นยุบลง และความตึงหย่อนที่เกิดขึ้นบริเวณท้องได้อย่างชัดเจน หรือในระหว่างที่ตามสังเกตการงอ การเหยียด และการยกแขนหรือขา เขาก็จะสามารถรับรู้ความเบาหนักหรือการเคลื่อนไหวนั้นๆได้อย่างชัดเจนเช่นกัน แม้แต่จิตที่กำหนดรู้แต่ละขณะก็จะปรากฏชัดเจน ราวกับว่าพุ่งเข้าใส่อารมณ์กรรมฐานที่กำลังสังเกตอยู่ จึงเกิดนามรูปปริเฉทญาณ ซึ่งจำแนกระหว่างจิตที่รับรู้และกายที่ถูกรู้ได้ อาตมาจะขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสมาธิและวิปัสสนาภายหลัง ในส่วนนี้อาตมาเจตนาจะย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการตั้งใจเจริญสติเพื่อละถีนมิทธะเพียงเท่านี้ก่อน 22 ความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ อุทธัจจะคือการที่จิตสัดส่ายหรือหลุดออกไปจากอารมณ์กรรมฐานที่ควรกำหนดรู้ ซึ่งเป็นอาการที่ผู้ปฏิบัติรู้จักกันดีอยู่แล้ว จึงไม่ต้องอธิบายอีก ระหว่างที่สังเกตสภาวะพองและยุบของท้อง อิริยาบถหรืออารมณ์กรรมฐานต่างๆ จิตมักจะสัดส่ายไปสู่อารมณ์อื่นที่ไม่ชัดเจน คือไม่ใช่ความคิดที่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นความอยากได้ ความขัดเคือง หรือความลังเลสงสัย บางครั้งแม้จะพยายามตั้งใจสังเกตอารมณ์กรรมฐานอย่างมาก จิตก็ยังแฉลบออกไปได้ หรือบางครั้งจิตก็วิ่งพล่านไปมาระหว่างอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ จนสับสนวุ่นวาย ความฟุ้งซ่านเช่นนี้เกิดจากความกระตือรือร้นที่มากเกินไป ผู้ปฏิบัติควรจะผ่อนคลายลง ทำใจสบายๆ และค่อยๆตามสังเกตไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ความฟุ้งซ่านยังอาจจะเกิดขึ้นได้จากกำลังสมาธิที่อ่อนเกินไป ผู้ปฏิบัติจึงต้องพยายามเอาจิตจดจ่อสังเกตอารมณ์กรรมฐานให้แนบแน่นขึ้น ควรตามสังเกตอย่างระมัดระวัง คล้ายกับตั้งใจประคับประคองของที่เปราะบางไม่ให้หลุดมือ บางคนไม่อาจสงบได้เลยแม้เสี้ยววินาที เพราะจิตสัดส่ายอยู่ตลอดเวลา เขาไม่พยายามรักษาจิตให้ตั้งมั่นอยู่ได้แม้ชั่วขณะ ทั้งยังไม่เห็นถึงความจำเป็นที่จะฝึกจิตด้วย พระบรมศาสดาจึงทรงกระตุ้นให้เหล่าสาวกของพระองค์ละอุทธัจจะด้วยการเอาจิตจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐาน แทนที่จะปล่อยให้ฟุ้งซ่านไปทั่ว ตามข้อความในพระสูตรนี้ว่า แม้ผู้อื่นจะคิดฟุ้งซ่าน แต่เราจะไม่คิดฟุ้งซ่านในเรื่องนี้ เธอทั้งหลายพึงปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสดังนี้ ในตอนแรกผู้ปฏิบัติควรจดจ่อสังเกตสภาวะพองของท้อง ตั้งแต่เริ่มขยับไปจนสุด แล้วตามสังเกตสภาวะยุบของท้องในลักษณะเดียวกัน นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นขณะที่นั่งลง ขณะยกและย่างเท้า หรือขณะเคลื่อนไหวใดๆ ก็ต้องตามสังเกตในลักษณะเดียวกันนี้ เมื่อสามารถตามสังเกตได้อย่างจดจ่อต่อเนื่อง สมาธิจะแก่กล้าขึ้น เขาจะพบว่าจิตเข้าถึงอารมณ์กรรมฐานได้อย่างเหมาะเจาะพอดี คล้ายกับกระสอบข้าวสารที่ถูกโยนลงจากบ่าก็จะแนบอยู่กับพื้นไม่กลิ้งไปไหน หรือคล้ายกับหอก หรือไม้แหลมที่ถูกซัดไปปักลงบนพื้นดินที่อ่อนนุ่ม มักปักแน่นอยู่ตรงที่มันตกลงไป เมื่อสมาธิเจริญขึ้น จิตจะจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐาน และเลิกสัดส่าย จึงกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ เพราะปราศจากอุทธัจจะและนิวรณ์อื่นๆ แล้วเมื่อจิตบริสุทธิ์ก็จะเอื้อให้เกิดนามรูปปริเฉทญาณได้ในโอกาสต่อไป